สวัสดีครับกับร้าน ว.ออโต้เซอร์วิสครับ วันนี้เรามาดูวิธีการ ตั้งศูนย์นะครับ เดี๋ยวจะมีการเรียนการตั้งศูนย์นะครับ วันนี้จะสอนงานนะครับ วิธีการตั้งศูนย์ นะครับของรถ D-Max คันนี้นะครับ Highlander นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตอนนี้ให้น้องๆช่างของเรากำลังติด ตั้งเป้าจับสัญญาณอยู่นะครับ อย่ายืนบังกล้อง นี่สัญญาณมันจะจับนี่เป้านี้กับเป้านี้เห็นไหมเป้าเนี้ยมันจะจับสัญญาณกันอย่ายืนบัง เอาไปเข็นรถ เต้นมึงไปเข็นในลิฟต์มายุงนี้ เต้นมึงไปเข็นเอาล็อกล้อออก เอาล็อกล้อด้านหลังออก ดึงออกมาแล้ว
เจ็บให้กูร่วงนะมึง
เอาเข็นถอยหลังไอ้ลิฟต์มึงก็ดูลูกศร ลูกศรอย่าให้มันสุด
ให้มันซุดมาแค่ขีดนี่ใช่ไหม
ใช่เอาเข็น ดันไป เรียบร้อยแล้วคลิกโปรแกรมเดินหน้าหนึ่งครั้ง อ้าวทีนี้ก็หมุนพวงมาลัยไปทางซ้ายก่อนหมุน จนกว่ามันจะเป็น สีเหลือง พอ stop อ้าวหมุนขวา อีกหน่อยอีกหน่อย อีก อ้าวหมุนเข้ากลางๆตั้งพวงมาลัยตรงทีนี้ stop หยุด ไอ้เต้นอย่าบังเป้า เอาคลิกเดินหน้าไป ทีหนึ่ง เอาตั้งพวงมาลัยตรง คลิกเดินหน้าไป โอเค นี่แหละ ตอนนี้สถานะ ถือว่าก็โอเค พวงมาลัยเอียงนิดหน่อยนะครับ Caster camber มุม toe in toe out นี่3ตัวอันแรกเป็นมุม caster อันนี้ camber อันนี้มุม toe มุม toe มุมล้อแบบเปิดปิดด้านหน้าเนี่ย มุมทางมุมหุบอะ
ครับผม
ใช่ไหมนี่มุม camber มุมล้อล้มล้อเอียงใช่ไหม
ครับ
อันนี้ caster นี่ก็คือมุมเยื้องศูนย์หน้าหลัง กระจายใช่ไหม
ครับ
โอเคต้นล็อกพวงมาลัยยัง ตรงแล้วล็อกแล้วนะโอเค ทีนี้ก็มาปรับ มีปัญหาตรง มุม toe อย่างเดียวปรับตั้งมุม toe เข้า center เอา ทีนี้มุม toe วิธีการปรับมุม toe ก็เนี่ย เรามาปรับตรง rack ตรงนี้ นี่ขันคลายน็อตแล้วก็ขัน เนี่ยสองข้าง ขันให้มันเข้ามาอยู่ center มากที่สุดเนี่ยที่ -0.5 เนี่ยอ่ะ ครับก็นี่ถึงขั้นตอนการปรับตั้งมุม toe นะครับเราจะปรับให้เข้ากึ่งกลางนะครับ พอปรับได้แล้วเราก็ล็อกก็เป็นนั้นว่าจบเรียบร้อยนะครับ การตั้งศูนย์นะครับง่ายๆนะครับไม่ยาก นะครับ เป็นงานบริการลูกค้านะครับ ราคาเครื่องมือไม่ต้องพูดถึงครับ ซื้อมายังไงก็ใช้ไม่คุ้มครับ แต่มีไว้ก็ดีเพื่อ บริการลูกค้านะครับ โอเคครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็เป็นการปรับตั้งแล้วก็เดี๋ยวออกไปลองวิ่งเทสกันนะครับ ก็เป็นงานว่าเสร็จสิ้น นะครับปัญหามีอยู่แก้มุมโทเพราะว่า เราได้เปลี่ยนลูกหมาก กันชักนอกนะครับก็เลยจำเป็นต้องมาตั้งศูนย์ใหม่นะครับเพราะว่าพวงมาลัยไม่เอียง โอเคครับผมขอบคุณมากครับ ท่านใดสนใจตั้งศูนย์ตรงล้อก็ติดต่อได้นะครับที่ร้านว.ออโต้เซอร์วิส นะครับสี่แยกมทส ประตู1นะครับโทร 0956967554 นะครับ ยินดีให้บริการทุกท่านครับ ติดต่อเข้ามาได้ครับขอบคุณมากครับ